SMG Channel
สำหรับกิจกรรมอันนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมเก็บขยะณชายหาดบางแสนปีสองค่ะ ซึ่งขอเล่าประวัติก่อนนะคะ ซึ่งกิจกรรมเก็บขยะชายหาดณบางแสนเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เป็นเพราะว่าเนื่องจากนโยบายของ เค แอล ที ดี ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ บี เค ซี เนี่ยเขาได้ให้ความสำคัญแล้วก็จริงจังเกี่ยวกับเรื่องการทำกิจกรรมสิ่งแวดล้อม เราก็ได้ทำกิจกรรมมากมายเลย แต่กิจกรรมเก็บขยะชายหาดบางแสนเนี่ยนับว่าเป็นก้าวแรกที่เราอ่ะได้มาสร้างสภาพแวดล้อมที่สะอาดให้กับชุมชนแบบจริงจัง มันได้เกิดประโยชน์กับทางชุมชนจริงๆ คนที่มาทำเนี่ยจิตอาสาเนี่ยเกิด awareness จริงๆ เราก็เลยอยากจะ expand นะคะความรู้สึกตรงเนี้ยไปยังกลุ่ม business partner ไม่ว่าจะเป็น supplier หรือว่าตลอดจนกลุ่มโคมาสุเองก็ตามค่ะ วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะหนึ่งเลยคือเราต้องการที่จะแน่นอนว่าเราต้องการที่จะสร้างสภาพแวดล้อมให้กับชุมชนให้มันสะอาด บางแสนเนี่ยไม่ได้เป็นชุมชนที่มีชื่อเสียงแค่ในจังหวัดชลบุรีเท่านั้นค่ะแต่ว่ายังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศไทยอีกด้วยค่ะ แล้วก็สองนะคะก็คือเราต้องการที่เอ่อที่เรา expand ไปกลุ่ม business partner เนี่ยซึ่งเป็นบุคคลใกล้ชิดกับ บี เค ซี เนี่ยนะคะเราอยากให้เขาหลังจากที่เขามาทำกิจกรรมเขาได้มาเห็นภาพรวม เราอยากให้เขามีความตระหนัก แล้วก็เอากิจกรรมตรงเนี้ยไปต่อยอดในกิจกรรมเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องในด้านสิ่งแวดล้อมในองค์กรของเขา และที่สำคัญเลยเนี่ยอยากให้เขามาสร้างแบบ awareness ให้กับตัวเอง แล้วก็นำไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเขาในการดำเนินชีวิตประจำวัน เพื่อให้อะไรก็ตามที่สามารถที่จะรักษาโลกนี้ไว้ได้ ก็อยากให้เขานำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันค่ะ
เป็นกิจกรรมที่ดีมากครับที่ให้เราได้มาร่วมปลูกฝังจิตสำนึกในการเก็บขยะในพื้นที่สาธารณะนะครับ เราจะไม่ค่อยได้ทำกิจกรรมตรงนี้เท่าไหร่ แต่ว่าพอเราได้มาเห็นขยะในพื้นที่สาธารณะที่เยอะแล้วอ่ะช่วยให้เราเห็นว่าแต่ละวันอ่ะมีขยะเพิ่มขึ้นเป็นกี่เท่ากี่เท่าต่อวัน เริ่มจากที่ครอบครัวตัวเอง หรือว่าเริ่มจากที่ตนเองเลยง่ายที่สุด ถ้าเราลดขยะได้แล้ว เพื่อนร่วมงานเราลดขยะได้แล้ว ทุกคนช่วยกันลดขยะได้ ก็จะช่วยให้โลกนี้มีขยะลดน้อยลงครับ อยากจะฝากทุกๆคนที่มาร่วมใช้พื้นที่สาธารณะนะครับ อาจจะมีการมาทานข้าวหรือว่ามาใช้ เพื่อสร้างกิจกรรมนะครับ ช่วยกันเก็บขยะหลังจากใช้สถานที่สาธารณะด้วยนะครับ เก็บให้เป็นที่แล้วก็ฝากแยกขยะให้ตามหมวดหมู่ด้วยครับ เพื่อจะได้ นำขยะนั้นกลับมาใช้ประโยชน์ได้อย่างสูงสุดครับ ขอบคุณมากครับ
วันนี้ก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็รู้สึกยินดีมากๆครับก็คือทำให้สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดชลบุรีครับมีความสวยงามคงทนต่อไปก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเริ่มต้นที่ตัวเองด้วยการเก็บขยะที่ตัวเองมาเที่ยวหรือว่าอะไรเงี้ยครับลงถังขยะแล้วถ้าแยกขยะด้วยเนี่ยก็จะดีมากๆเลยครับก็คือเป็นการลดขยะไปในตัวแล้วก็ช่วยโลกของเราคนละไม้คนละมือด้วยครับ
SMG Channel.